สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2566 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นี่นะครับถ้าเป็นดวงการงานที่จะดีนั้น จะต้องเป็นการงานที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม การงานของท่านนั้น ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรที่จะออกนอกหน้ามากนักนะครับผมให้คนอื่นเขาออกแทน แต่ว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนคิดแล้วก็วางแผนอยู่เบื้องหลัง ในลักษณะแบบนี้จะประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเองนะครับหรือว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลัง วงการโฆษณาวงการบันเทิงต่างๆ นั้น จะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับคนที่เป็นผู้กำกับเป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์เป็นนักแต่งเพลง คนที่เขียนคำโฆษณาต่างๆ เป็นคนที่แต่งนวนิยาย เป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์ในลักษณะแบบนี้จะประสบความสำเร็จมากๆ ความคิดและไอเดียของท่านนั้น ก็จะบรรเจิดเลิศเลอ perfect นั่นเองนะครับผมไม่ซ้ำแบบใคร มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นด้านไม่ดีนี่นะครับผมอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของจิตใจของท่านนะครับจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเหมือนมีอะไรอยู่ในใจในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับจิตใจไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งสักเท่าไหร่นั่นเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสำหรับไพ่ The Moon นั้น จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการปวดหัวข้างเดียวก็คือการเป็นไมเกรน บางท่านนั้นน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้การทรงตัวไม่ดี ให้ระวังโรคเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นในช่องท้อง เช่นอาการปวดท้องลำไส้อักเสบในลักษณะแบบนี้ คุณผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับเป็นคนที่ท้องยากแท้งง่าย บางท่านนั้นอาจจะมีการปวดตอนที่ประจำเดือนมานั่นเองนะครับและบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของการไหลเวียนของโลหิตไม่ค่อยดีทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Moon นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่เดอะมูนนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองจะสามารถติดต่อกับสิ่งลี้ลับนะครับกับอีกมิติหนึ่งได้ในลักษณะแบบนี้กับเรื่องของดวงวิญญาณเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับบางทีอาจจะฝันร้ายฝันไม่ค่อยดีหรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของเจ้าที่เจ้าทางในลักษณะแบบนี้ถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะมีการเซ่นไหว้มีการเลี้ยงดูเขาบ้างนะครับผมหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงวิญญาณทั้งหลายบางทีที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านของผู้ที่เกิดราศีตุลบางท่านนั้นอาจจะเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นไม่รู้ในลักษณะแบบนี้หรือว่าบ้านเรือนของท่านที่ปลูกอยู่นั้นอยู่ใกล้กับป่าช้าอยู่ใกล้กับเมรุเผาศพอยู่ใกล้กับสุสานในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับผู้ที่เกิดราศีตุลถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรที่จะมีการไปทำบุญนะครับเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายในลักษณะแบบนี้นั่นเองบางทีก็อาจจะมาขอส่วนบุญเมื่อตัวท่านเองนั้นทำบุญไปให้อาจจะเกิดโชคเกิดลาภขึ้นมาก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลไหนๆก็คือว่าดวงชะตาของท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อกับสิ่งลี้ลับเหล่านี้ได้นะครับถ้าหากว่าในชีวิตของท่านนั้นติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าการทำงานของท่านนั้นต้องการความมั่นใจนะครับก็ลองขอเจ้าที่เจ้าทางขอกับศาลพระภูมิที่บ้านหรือว่าที่ทำงานของท่านขอกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่นะครับผู้ที่เกิดราศีตุลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาอยู่ในชีวิตของท่านนั้นเมื่อตัวท่านเองได้ไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าได้ไปขอแล้วนี่อาจจะมีโชคมีลาภหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะผ่านฉลุยไปได้อย่างไม่คาดฝันในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลต่างๆนะครับภายในจิตใจของท่านและเมื่อหลังจากนั้นแล้วนะครับผมเมื่อตัวท่านเองมีไพ่เดอะซันไพ่เดอะซันนั้นก็จะส่งผลทำให้จิตใจของท่านนั้นโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นจะเริ่มผ่านพ้นไปหรือว่ามีทางออกมีทางแก้ไขหรือบางท่านนี่นะครับผมที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมนี่นะครับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของท่านนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานนะครับร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่เดอะซันนั้นยังจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีตุลมีความโดดเด่นนะครับมีชื่อเสียงในการงานผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานเป็นที่ยอมรับของผู้บริหารในลักษณะแบบนี้ ต่อไปนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีบทบาทสำคัญมากๆในองค์กรของท่านนั่นเองนะครับส่วนคนที่เป็นดาราคนที่เป็นนักร้องเป็นนักแสดงนะครับผมที่เกิดราศีตุลนี่นะฮะดวงชะตาของท่านนั้นพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นช่วงขาขึ้นและก็จะพุ่งแรงมากๆเลยนะครับผมปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแหละแต่อาจจะเป็นช่วงว่าตอนนี้ละครของท่านกำลังจะ on air ในช่วงนี้หรือว่าเพลงของท่านนั้นอยู่ในช่วงของการโปรโมทในช่วงนี้ภาพยนตร์ของท่านเข้าสู่โรงฉายในช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะมีกระแสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากผลงานของท่านนั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้คนจำนวนมากในลักษณะแบบนี้บางท่านนั้นอาจจะมีอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับคนที่เป็นนักร้องก็อาจจะมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะฮะบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่ในลักษณะแบบนี้การเงินการทองของท่านนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆชื่อเสียงของท่านนั้นก็จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะรุ่งพุ่งไม่หยุดจริงๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Sun นั้นยังเป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับทางด้านของการเสี่ยงดวงหรือว่าให้โชคในลักษณะของสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับกับผู้ที่เกิดราศีตุลคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 กันบ้างนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่สูงสุดของผู้ชายนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าทั้งหญิงและชายชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่มีความเอาจริงเอาจังพูดตรงผงผางมากๆเลยในลักษณะแบบนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นจะมีลักษณะบางอย่างที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นจะเป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นถ้าทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็บอกได้เลยนะครับว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นดวงของท่านนั้นจะรุ่งพุ่งแรงจริงๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีการปรับตำแหน่งใหม่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีความรับผิดชอบมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นดวงเป็นนายไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ผู้ตามนะครับผมแต่ว่าเป็นผู้นำนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขารวมไปถึงการทำกิจการร้านค้าต่างๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าหน้าที่การงานของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีตุลนะครับผมที่เป็นนักการเมืองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกเลยนะครับว่ามีการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ถ้าผู้ที่เกิดราศีตุลท่านใดที่เล่นการเมืองนี่นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ อีกด้านหนึ่งของความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีตุลตัวท่านเองอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือว่าต้องติดต่อกับชาวต่างชาติบางท่านนั้นอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดราศีตุลถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นบางทีอาจจะได้เคยไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วเพื่อไปศึกษาต่อระยะหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กันบ้างนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าธุรกิจการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นเสื้อผ้าหรือว่าพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับพวกกระเป๋ารองเท้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงถ้าเป็นธุรกิจด้านนี้จะดีต่อผู้ที่เกิดราศีตุลเป็นอย่างมากนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้ที่เกิดราศีตุลถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางทีอารมณ์ของท่านในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมนั้นค่อนข้างหงุดหงิดนะครับผมแล้วก็ตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากๆเลยในช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะอารมณ์ของท่านนั้นจะไม่ค่อยคงที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเอาแน่เอานอนทางอารมณ์ไม่ค่อยได้นั่นเองแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะรักสวยรักงามดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของอาหารการกินเกี่ยวกับการคุมน้ำหนักต่างๆนะครับจะเลือกทานอาหารที่ไม่ให้พลังงานมากนักนะครับบางท่านนั้นอาจจะมาทานผักเยอะๆในลักษณะแบบนี้ส่วนการแต่งตัวนั้นก็จะรักสวยรักงามบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนลุคไปเลยนะครับจากสาวหวานเป็นสาวเปรี้ยวในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมนี่คือไพ่บทสรุปนั่นเองนี่คือไพ่ The Hermit นะครับไพ่ใบนี้บางทีผู้ที่เกิดราศีตุลบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนพ้องมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอาจจะกำลังดูแลโปรเจกต์ใหม่ซึ่งกำลังเกิดขึ้นนะครับผมหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะยุ่งกับงานมากๆในลักษณะแบบนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอใครนั่นเองแต่ว่าบางทีบางท่านนั้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมมีวันหยุดยาวอยู่หลายวันนะครับก็เลยจะถือโอกาสนี้แหละเข้าวัดปฏิบัติธรรมเป็นการยกระดับจิตใจของท่านให้สูงขึ้นอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมผู้ที่เกิดราศีตุลครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการศึกษานั่นเองบางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในระดับปริญญาโทปริญญาเอกแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นโดยภาพรวมนะครับถ้าเป็นเรื่องของการค้าการขายบางธุรกิจบางการงานของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอย่างนิ่งๆอย่างเงียบๆอยู่นะครับมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะรอจังหวะในช่วงหลังเลือกตั้งก่อนนั่นเองนะครับความชัดเจนของพรรคการเมืองที่จะได้เป็นรัฐบาลใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอาจจะรอจังหวะในช่วงนั้นก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาที่ไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ก็อยากจะบอกผู้ที่เกิดราศีตุลว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมนั้นอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับอย่าใจร้อนวู่วามนะฮะคิดด้วยเหตุด้วยผลก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีตุลที่ทำงานรับราชการเป็นตำรวจทหารนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั้นมีสูงจริงๆนะครับส่วนด้านที่ไม่ดีของไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีคนที่คอยจ้องจับผิดมีคนที่อิจฉาริษยาอยู่นะครับก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นระมัดระวังด้วยนะครับผม ส่วนไพ่ที่ต้องระมัดระวังอีกไพ่ใบหนึ่งนะครับผมก็คือไพ่ Death ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้ก็ระบาดหนักเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆด้วยนะฮะยังไงต้องดูแลสุขภาพด้วยอากาศมันร้อนเหลือเกินบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ง่ายนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆยังไงการเดินทางหรือว่าจะไปไหนมาไหนก็ตามแต่ก็ควรที่จะมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีตุลได้มีโอกาสนะครับได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับถวายสังฆทานหรือว่าไปปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรต่างๆพวกนี้นั่นเองถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลดีมากๆเลยนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะใช้วิธีการนั่งสมาธินะครับแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราบางทีภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับ คราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่9เหรียญนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่2ซึ่งถือว่าเป็นดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาบางทีนี่นะครับอาจจะมาจากไพ่ The Sun หรือว่ามาจากไพ่ The Moon ก็ได้นะครับผมจะมีโชคมีลาภที่เกิดขึ้นโชคลาภจากการเสี่ยงดวงตัวท่านเองนั้นถ้าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงบางทีอาจจะได้มาจากไพ่ The Moon นะครับได้มาจากสิ่งลี้ลับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาในลักษณะแบบนี้ที่จะให้โชคให้ลาภกับท่านก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ บางท่านนั้นจะได้บ้าน บางท่านนั้นจะได้รถด้วยนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับดวงการเงินการทองของท่านนั้นจัดว่ามีโชคใหญ่ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลครับถ้ามีเงินมีทองเข้ามา ตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่เหรียญก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผมในช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ระมัดระวัง บางทีเงินที่ได้มานั้นอาจจะหมดอย่างรวดเร็วในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับการลงทุนต่างๆของท่านถ้ามีไพ่สี่เหรียญก็หมายความว่าต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับผมศึกษาดูข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่จะขาดทุน มีโอกาสที่จะเจ๊งได้ว่างั้นเถอะนะครับไพ่สี่เหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลถ้ามีเงินนะครับถ้ามีใครสักคนหนึ่งจะมาขอหยิบยืมในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีด้วยเพราะว่าบางทีให้ยืมไปแล้วจะไม่ได้คืนหรือว่าได้คืนยากมากๆส่วนไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายความว่าบางทีโชคลาภที่ท่านจะได้มานั้นอาจจะได้มาจากทางด้านของคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเป็นทีมงานของท่านหรือว่าคนที่เป็นลูกเต้าของท่านที่จะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้ในลักษณะแบบนี้อย่างเช่นนะครับลูกเต้าของท่านนั้นอาจจะนำเรื่องราวดีๆที่คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังได้ยินแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจมากๆในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับ เราไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าเป็นไพ่ The Hermit นี่นะครับผู้ที่เกิดราศีตุลท่านใดที่เป็นโสดบางทีบางท่านนั้นอาจจะยังไม่มีคู่เข้ามาอาจจะยังไม่มีคนที่ใช่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้อาจจะอยู่เป็นโสดต่อไปหรือบางท่านถ้าจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ5ปี7ปี10ปีแบบนี้ก็ได้นั่นเองส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นบางทีคนรักคู่ครองของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นเป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นคนที่มียศเป็นคนที่มีสีอะไรประมาณนี้ก็ได้คือพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลมีคนรู้จักเยอะในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์คุณผู้ชายชาวราศีตุลนี่นะครับเจ้าชู้ไม่เบามีเสน่ห์ไม่เบาจะมีผู้หญิงนะครับหน้าตาสะสวยผิวพรรณดีสเปคท่านว่างั้นเถอะที่จะเข้ามานะครับในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมอาจจะมีการได้พูดคุยสานต่อกันต่อไปและมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆในฐานะที่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยแบบนี้ก็ได้นั่นเองแต่ว่าคุณผู้หญิงถ้าได้ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั้นถ้าจะมีผู้ชายเข้ามาในช่วงนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนรีบเร่งศึกษาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วระวังว่าตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Sun นี่นะฮะถ้าเป็นด้านของความรักตีความหมายได้ว่าคนรักของท่าน1นะครับจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีถ้าเป็นผู้หญิงก็สะสวยถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ smart มากๆเลยนะครับ2จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องแต่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในชุมชนนั้นๆเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดนั้นๆเป็นคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจการค้าการขายนั้นๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็3นะครับคนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมจะเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยมากๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้ไพ่เดทนี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสำหรับคู่รักชาวราศีตุลบางท่านอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมานานนะครับตัดสินใจอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับต้องมีการเลิกรากันให้ได้บางท่านก็บอกว่าถ้าคบกันแล้วไม่มีความสุขแบบนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไปทำไมนะครับก็ควรที่จะคืนอิสระให้ทั้งสองฝ่ายนะครับได้เลือกเดินตามทางชีวิตที่ตัวเองต้องการในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคม ปี 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีตุลทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ